เลย
ไป
อา พี่หลิวคะ เรียกว่าเราเป็น ไวรัล ของช่วงที่ผ่านมาเลย
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะรู้สึกยังไงบ้างกับคนเอาไปพูดเยอะแยะ
เป็นยังไงบ้างคะกับประโยคทุกหลาย ๆประโยคเลย
ก็รู้สึก happy เอ่อเพราะว่าเอ่อหนึ่งมันทำให้คนมีความสุขดูแล้วก็
อืม
เออ
ทุกคนหายเครียดทุกคนคอมเมนต์มาว่าเออช่วงนี้เหมือนมันมีแค่เหมือนเรื่อง
อืม
negative
ใช่มันเป็นช่วง
แต่พอดูคลิป
อ๋อ
ที่
ของน้องอ่ะผ่อนคลายยิ้มเลยแล้วก็งงด้วย
เออ
จริง ๆ มันเป็นละครเก่าแล้วอะเนาะ
เออ
ใช่ครับ
เออ
อืม
เอ่ออันนี้สี่ห้าปีที่แล้วครับที่เราถ่ายเรื่องธิดาซาตานครับ
ใช่ พอ พอตอนที่เอามาฉายเรารู้สึกว่า
อืม
เฮ้ย มันจะไปเป็นกระแสขนาดนี้ไหมคะ? พี่
ไม่ได้คิดเลยครับเพราะว่า <laughs> ถ้าพูดจริงๆน้องก็เกือบลืมไปด้วยนะครับว่าถ่ายเรื่องนี้ด้วย <laughs> เพราะว่ามันมันมันนานเหลือเกินครับ
อา
อ่าแต่ว่ารู้สึกว่าโชคดีมากครับที่มันเป็น ไวรัล แล้วก็โชคดีที่เขา on air ครับ
อืม
อืม
ก็อยากจะขอบคุณทีมทุกคนนะครับ
จริง ๆ ทำให้ยอดคนติดตามเราเพิ่มขึ้นสูงไหมคะ หลังจากแบบ เฮ้ย ที่มันแบบ
เอ่อถ้าความจริงถ้าพูดแบบนี้คือว่าช่วงแรกๆที่มัน on air มันก็ได้เรตติ้งโอเค
อืม
แต่ว่า ช่วงที่มันเป็น ไวรัลอะมันเป็นช่วงท้ายครับพี่
อืม
คือมันเหลือแค่อีกประมาณ สี่ห้า ตอนแล้วจบแล้ว
อืม อืม
มันก็เลยเหมือน ถามว่ามาช่วยในการยอดดูไหมก็ ช่วงนั้นไม่แต่ว่าเขาพอดีมี rerun
อืม
อืม
แล้ว rerun อันที่สองนะครับคนดูเยอะครับทั้ง YouTube ทั้งผ่านทีวีคือดี
อืม
ไม่แต่ยอดฟอลโลว์เราก็พุ่งเลย
มากครับ พุ่งเยอะเยอะมากงงงงน้องงงแล้ว
เออ
พุ่งจากเท่าไร
น้อง
ตอน เราจำได้ไหมตอนแรกก่อนที่แบบเฮ้ย
โอ้โหพี่ถ้าถ้าถ้า
มันจะ เป็นเท่าตัวเปล่า?
ถ้าน้องพูดแบบนี้คือว่าโอ้โหอยู่ดีน้องตื่นเต้นเลยก็คือว่าผู้ชมทั้งหลายนะครับก็คือว่าช่วงแรกๆที่น้องเล่น
<laughs>
TikTok มันได้แค่เหมือนประมาณ
อืม
สองพัน วิว สามพันถ้าโชคดีก็หมื่นวิวน้องอัปโหลดคลิปอันนึงเกี่ยวกับธิดาซาตานที่น้องพูดว่าไอจะขยี้อยู่ให้แหลก
อ๋อ อ๋อ
สามจุดห้า ล้าน น้ำมันเอ
อ๋อ
<laughs> ตกใจมากครับ
เออ
จริง ๆ เราได้ไปดูแบบเวลาคนมาแบบลองทำตามเรา อะไรอย่างงี้ไหม พวกคลิปที่
ดูดูน้องดูแล้วน้องขำแล้วน้องชมแล้วก็น้องน้องก็ พูดตอนตอนนี้เลยนะครับก็อยากจะขอบคุณ creator ทุกๆคนนะครับทุกคนที่สร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับธิดาซาตานแล้วก็ทำเป็นมีมทำเป็นไวรัลทำเป็นไอจะขยี้ยุ้ยแหลกหรือว่ายูอย่าลืมเอาซองมาแจกล่ะก็อยากจะขอบคุณมากนะครับที่สร้างความสีสัน
อืม
ให้สังคมแล้วก็ให้น้องด้วยนะครับ
จริง ๆ เวลาเราไปไหนต่อไหนมีคนแซวไหมคะ? เออ
ใช่ใช่แล้วก็ <laughs> สมัยก่อนนะก็คือว่าถ้าใครเห็นน้องก็ว่าอ๋อ
อ๋อ
น้องฟิลิปน้องฟิลิปเดอะเฟสตอน
Face
อืม
นี้เอ้ยผู้ชายคนนั้นไอ้เชนไอ้สกิยี่ย่อยแหลก <laughs> เออ
อ๋อเช
ตลกมากครับชอบ
แล้วอย่างเรื่องงานล่ะคะ พอ เฮ้ย ตอนนี้เรามาเป็นกระแส อย่างเงี้ยมันมีงานติดต่อเราเข้ามาเยอะไหม
เยอะขึ้นไหมอะไรยังไง
เยอะมากครับ อันนี้เป็นเหตุผลทำไมน้องรู้สึกว่าน้องเป็นหนึ่งที่โชคดีมากครับ ในช่วง
โควิด
วิกฤตนี้คือ
อืม
อืม
ว่าช่วงโควิด อันนี้รอบที่ สาม
อืม
ก็หลักๆคือทุกงานทุกอาชีพจะโดนกระทบ
อืม
แต่ว่าของน้องก็คือมันก็โดนกระทบครับ แต่ว่าน้องได้อีกงานอีกแบบหนึ่งคือว่า
อา
สามารถทำงานผ่านโซเชียลมีเดียได้
อืม
อืม
ถ่ายไลฟ์สัมภาษณ์ที่บ้าน
อืม
หรือว่าถ่ายโฆษณาผ่าน TikTok อะไรแบบนี้ก็
อ๋อ
ถือว่าสุดยอดเลยนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ
จริง ๆ เหมือนเป็นการเพิ่มรายได้ให้เราอีกช่องทางหนึ่งเนาะ
ใช่ๆเป็นการเพิ่มรายได้อีกช่องหนึ่งครับของน้อง เพราะจริงๆ หลักๆ ความรายได้ของน้องก็คือ
อืม
เหมือนทำงานอิเวนต์หรือว่าถ่ายโฆษณาถ่าย
อืม
แล้วมันทำไม่ได้เนาะ
เอ็ม วี หรือว่าถ่ายละคร
อืม
ใช่ มันทำไม่ได้ครับ
อืม
ช่วงนั้นมันเราก็เหมือนอ่ะมีล็อกดาวน์อีกเคอร์ฟิวอีกเอ่อประหยัดเงินอีก
อืม เออ
มอ
<chuckles> คือ
เรียเรียกว่าเป็นการปรับ
งกล้องด้วย มองก่อนตรงกลางเนาะเวลาตอบ
เรียกว่าเป็นการ เรียกว่าเป็นการปรับตัวในยุคโควิด อะไรงี้ด้วยเนาะ ในการทำงานแบบนั้น
ใช่ครับนขออภัยนะครับที่น้องไม่มองพี่
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ
<chuckles> ก็ใช่ครับ
อา
แล้วก็ต้องปรับตัว แล้วก็ทั้งน้องกับผู้จัดการของน้องครับพี่เมย์นะครับ
อืม
ก็อยู่ดีๆ เป็นคนหนึ่งที่โชคดีมากนะครับในช่วงโควิด
อืม
แล้วพอมันเริ่มเปิดได้อย่างหลายๆคนอาจจะดึงตัวเราไปร่วมงานอะไรอย่างงี้มีเยอะไหมคะแบบงานแสดง
อืม มีเยอะมากครับ
ดีลมาไหม?
เอ่อ หลักๆก็จะเป็นเหมือนการทอล์กโชว์ การเหมือนพอดแคสต์ หรือว่าการคุยเหมือนเช่นเหมือนกินข้าวแล้วก็คุยกัน
เป็นแบบรายการทอล์กส่วนใหญ่
หรือว่าเอ่อออกรายการให้เหมือนให้ไปสัมภาษณ์แล้วก็เกี่ยวพูดเกี่ยวกับ topic อะไรสักอย่างหนึ่งอะไรแบบนี้ครับพี่
ก็เรียกว่าปังเนาะปังแบบสู้โควิดไป
เออ
ปังๆเหมือนขนมปังครับ
โอเค
โอเคค่ะ
จ้ะ
<chuckles>
อันนี้